โหระพา เราเก็บโหระพาไปใส่ แกงเขียวหวานนะคะ นี่แม่ขิมจะทำแกงเขียวหวานนะคะ เขียวหวานหมู อ่า นี่ก็โหระพานะคะ ยอดแต่กำลังสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โหระพาสดๆนะคะ ที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียม เครื่องปรุงที่จะ แกงเขียวหวานกันต่อเลยจ้า ค่ะ เรามาดูส่วนผสมในการทำแกงเขียวหวานนะคะ มีดังนี้ค่ะ พริกแกง พริกแกงเขียวหวานนะคะ น้ำตาล ใบมะกรูดสำหรับโรยหน้าค่ะ เกลือ ข่าตะไคร้ กระชาย เพิ่มความหอมค่ะ พริกแดง พริกขี้หนู สำหรับโรยหน้าค่ะ กะทิ เป็นหัวกะทินะคะ หางกะทิแม่ขิมไม่มีมาเลยนะคะวันนี้ มะเขือค่ะ มะเขือเปราะนะคะ เราจะนำไปหั่นแช่น้ำเกลือรอไว้นะคะ น้ำปลา ผงปรุงรส เราจะมาทวนส่วนผสมอีกรอบกันนะคะ ค่ะ จากนั้นมะเขือ ที่เราได้แช่น้ำเกลือไว้นะคะ พักไว้ พริกชี้ฟ้าแดง พริกขี้หนู น้ำตาล น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ เกลือหนึ่งช้อนชา ใบมะกรูดฉีก ค่ะวันนี้นะคะ แม่ขิมจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ หั่นเอาหนังนะคะ ที่เป็นมันๆออกนะคะ ไว้เจียวนะคะ ก็เก็บไว้เจียว เอาน้ำมันเก็บไว้ใช้ไว้ผัดได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เลือกเอาแต่เฉพาะเนื้อแล้วก็ติดมันเล็กน้อยนะคะ ค่ะโหระพาเก็บมาไว้สำหรับโรยหน้านะคะ สำหรับแกงเขียวหวานในวันนี้ค่ะ ค่ะก็นำกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก็นำพริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ พริกแกงเขียวหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนนะคะ คนให้พริกแกงเกิดความหอมนะคะ จากนั้นก็นำหมูสามชั้นลงเลยนะคะ ค่ะนี้ก็พริกแกงเริ่มหอมขึ้นแล้วนะคะ นำหมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็นำข่าตะไคร้นะคะที่เราหั่นเป็นชิ้นๆ เพิ่มความหอมให้กับหมูนะคะ ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดจนหมูเริ่มจะสุกนะคะ ให้เกิดความหอมนะคะ ค่อยใส่ กะทิลงไปอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวแม่ขิมขออนุญาต ผัดให้หอมก่อนนะคะ อันนี้ผัดนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มเกลือลงไปหนึ่งช้อนชาแล้วเนาะ ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ เร่งไฟอีกนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ใส่กะทิลงไปอีกรอบนึงเนาะ อ่า นี่ค่ะกะทิ เพื่อให้มีน้ำนะคะ เราจะใส่น้ำขึ้นให้ประมาณครึ่งครึ่งหม้อเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็คนกะทิก่อนเนาะ ค่ะนี้นะคะ พอเดือดและหอมดีนะคะ เพิ่มน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายหรือว่าจะใช้น้ำตาล ปี๊บก็ได้นะคะ วันนี้มีน้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชานะคะ แม่ขิมจะใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ อ๋อ โทษทีนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะพอส่วนผสมนะคะ ที่เราผัดให้หอมแล้วก็เดือดกับกะทิดีแล้วนะคะ แม่ขิมจะเติมน้ำให้ถึงครึ่งหม้อนะคะ เพื่อที่จะใส่มะเขืออีกรอบนึงนะคะ ค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ก็จะค่อยๆหอมนะคะ อันนี้คือหม้อแบบคนจน เครื่องแกงติดข้างหม้อไปเยอะเลยเนาะ ค่ะจากนั้นนะคะก็นำมะเขือมาใส่เลยนะคะมะเขือเปราะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะได้มะเขือมาแล้วนะคะก็เทลงหม้อเลยเนาะ อ่ากระเด็นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้มือจับข้างหนึ่งจับโทรศัพท์ข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้มะเขือ ลงหม้อนะคะ ให้โดนน้ำทั่วถึงกันเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีสีสันอะไรเนาะ อ่าแม่ขิมก็เตรียมพริกไว้แล้วค่ะกับใบมะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะเราจะเพิ่มสีสันให้กับแกงเขียวหวานของเรานะคะเป็นพริกนะคะ พริกแดงแล้วก็พริกลูกโดดหรือพริกขี้หนูหลากสีของเรานะคะ ค่ะ คนจนกว่ามะเขือจะสุกนะคะ ก็พักไว้ก่อนก็ได้เนาะปิดฝาพักไว้ ให้มะเขือกับพริกสุกนะคะชิมรสตามชอบนะคะ ก็ชิมรสตามชอบเนาะเดี๋ยวแม่ขิมจะชิมก่อนนะคะว่าเค็มไปไหมหรือว่าหวานไปไหมนะคะแล้วก็ ปรับเปลี่ยนนะคะ การปรุงรสได้ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก็ปิดฝาไว้ต่อจากนี้เราก็จะมาใส่เป็นใบมะกรูดแล้วก็ ใบโหระพาที่เตรียมไว้นะคะ ค่ะปิดฝาพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะมะเขือสุกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำใบมะกรูดฉีกที่เราฉีกไว้นะคะโรยลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ หม้อนี้นะคะก็ไม่ใช้กะทิเยอะนะคะ กะทิก็เลยไม่ไม่ข้นมากนะคะก็สำหรับ เด็กๆจะได้ทานได้นะคะแล้วก็ราดใส่ขนมจีนทานแบบอร่อยๆนะคะจะไม่ข้น จะไม่ข้นมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าก็ใส่กะทิมากนะคะก็ มัน ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่เนาะ เราใส่พอประมาณเนาะถ้าใครชอบมันๆนัวๆนะคะสามารถลองทำดูได้นะคะใส่กะทิเยอะๆก็ได้ถ้าใครชอบนะ ค่ะพอเดือดแล้วก็สุกเรียบร้อยนะคะนำโหระพาลงไปเพิ่มความหอมเลยนะคะ อันนี้เก็บมาใส่เพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ขิมไปเก็บมาใส่เพิ่มอีกนะคะเพื่อโรยหน้าให้สีเขียวๆหอมๆค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู แกงเขียวหวานหมูสามชั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็กดติดตามกดไลค์ ติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ในเพจของแม่ขิมด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะก็ เค ที โอ เข้าครัวนะคะ สำหรับ เพจของแม่ขิมนะคะสำหรับไว้ทำกับข้าวนะคะแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ได้ดูได้ชมกันนะคะก็จะเป็นเพจหัดทำกับข้าวเข้าครัวนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เนี่ยนะคะทำเพิ่มนะคะ ทำเพิ่มหม้อเล็กๆเพิ่มนะคะ ค่ะไว้ทานกับข้าวแล้วก็ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ